สวัสดีครับ มาพี่น้องเดินตลาดเลย ตลาดลำไทรนะครับ คลองสิบสอง ข้างๆ ตลาดร้อยปีนะครับ ตรงข้ามกันนะครับ ถ้าใครเคยมาหรือก็จะรู้นะครับ ลง สะพานคลองสิบสองลงมาอยู่อยู่ขวามือนะครับ ตลาดนี้ก็โตเร็วมากนะครับผมมาใหม่ๆตั้งแต่สองสามปีที่แล้วก็ ยังไม่โตเท่าไหร่ตอนนี้โตแล้วครับ ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเป็นโดมคุมไปหมดแล้วนะครับ ฝนตก ก็เดินได้นะครับ มาดูครับ ตรงนี้แต่ก่อนเป็นที่วาง ที่ของขายนะครับตอนนี้เป็น ร้านสะดวกซื้อไปแล้วนะครับ ใหญ่โต มันมีร้านสะดวกซื้ออยู่สองที่แต่ก่อนมีที่หนึ่งอยู่ข้างในนะครับ นั้นร้านไม่โตเท่าไหร่แต่ตัวนี้ ใหญ่หน่อย ตอนเย็นห้าโมงคนก็จะมารวม ซื้อของกันครับ ซื้อของกินของใช้กันนะครับ อะไรกินนะช่าง อะไรกิน <laughs> คนก็จะมากหน้าหลายตา คนเลิกงานมากเลยมามาจับจ่ายซื้อของกันครับตอนเย็นๆครับ ขอบคุณสิบเอ็ด user นะครับ มาเบื้องมา ตอนเย็นก็จะประมาณนี้แหละครับคนเยอะแยะมากมาย ของกินของใส่ของสอย นะครับ ใครไม่ชอบทำกินเองก็จะซื้อเป็นอา อาหารสำเร็จนะครับกับข้าวก็มีขาย ไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวข้าวเจ้ามีขายหมดนะครับ ใครชอบทำกินเองก็จะซื้อไปประกอบกินเองนะครับ รสชาติตัวเองนะครับ ตลาดนี่ก็จะเป็นตลาดชุมชนเมื่อก่อนแต่ก่อนก็จะเป็นตลาดน้อยๆชุมชน มีสินค้าตามชุมชน คนในชุมชนนำมาขายนะครับ ที่ปลูกกันเองนะครับ แต่ตอนนี้มันโตขึ้นมันก็นำของจากข้างนอกมาวางขายด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผัก นี่นะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดเป็นของชาวบ้านนำมาขายเองนะครับ นี่แหละครับพวกฟักทองนะครับปลูกกันเองนะครับพวกมันแก้วพวกเนี้ยเขาปลูกกันเองนะครับ เผือก เขาปลูกกันเองครับ เนี่ยพวกนี้ผักพวกนี้เขาปลูกเองทั้งนั้นนะครับ ตามสวนตามหลังบ้านหลังสวนไร่นาเขานะครับ แล้วก็นำมาวางขาย ก่อนเป็นตลาดชุมชนธรรมดาเดี๋ยวนี้มันเป็นตลาดใหญ่ขึ้นมันก็ต้องมีของมากมายขึ้นนะครับ ทำให้มีอะไรให้กินมากมายเยอะแยะมากมายนะครับ มาต้องได้อะไรกลับอยู่แล้วนะครับแต่ก่อน ผมมาใหม่ๆตลาดเล็กๆก็มีของไม่เท่าไหร่นะครับตอนนี้เยอะแยะมากมายนะครับ ยอดเลย ขอบคุณสิบเก้า user นะครับ ขอบคุณจิตใจหนึ่งท่านนะครับ หาอะไรเหรอครับยังไม่รู้เลยครับว่ายังได้ยังนะครับทักทายทักทายครับ ยังมันได้ยังเลยครับ อะไร หายังไม่ได้เลย นะครับ ของกินมากมายครับ ยังมันได้ยังอยู่กำลังย่าง ให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับ เดี๋ยวก็สิลงไล่แล้วก็สิหาเลาะซื้อเบิ่งครับ อืม เลาะเบิ่งจัก ห้านาทีหกนาที หรือสิบนาที โอเค สักสิบนาทีสิเออเห็นบ่ปลาสดๆโอ้ไข่ปลาเป็นแซ่บ ต้มยำไข่ปลานะครับ โอ้เยอะแยะมากมายครับ นี่นะครับสุดตลาด ฝั่งถนนนะครับ ของก็จะเป็นของอ่า ที่ชาวบ้านเขาปลูกกันเอง ก็มีนะครับ แล้วนำมาวางขาย ผักปลอดสารพิษนะครับ หน่อไม้ก็หน่อไม้แบบ เก็บน้ำสวนตัวเองสินะครับ เออ เก็บตามสวนตัวเองนะครับ แล้วก็นำมาวางขายนะครับ เพื่อแบ่ง แบ่งกันกินนะครับคล้ายๆแบ่งกันกินนะ ข่อยซื้อเจ้าเจ้าซื้อข่อยสมัยแต่ก่อนเนาะแต่เดี๋ยวนี้มัน มันเป็นสินค้าแลกเปลี่ยน อ่า นะครับ ขอบคุณทั้งสามสิบสี่ user นะครับ ตลาดลำไทรนะครับ คลองสิบสองนะครับ หรือตลาดถ้าป้ายมันจะเป็นตลาดกำนันนะครับ เออ ตลาดกำนัน เออ นี่เลย ผลไม้ตามฤดูกาลครับ พวกผลไม้บางชนิด ชาวบ้านเขาก็เอาเอาเอาจากสวนเขามาวางขายนะครับ อ่า สมมติว่ากล้วยพวกกล้วยพวกอ่าละกอพวกเนี้ย เขาเก็บจากสวนเขานะครับ มาวางให้เราซื้อ ราคาเป็นบ้านๆนะครับ อืม ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะครับสิ่งใดที่ไม่ดีในปีเก่าก็ขอให้มันผ่านพ้นไปนะครับ ปีใหม่ก็ขอให้โชคดี ทุกทุกคนทุกทุกท่านนะครับ เป็นตลาดที่มีของกินพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวก็สิขอลงไลฟ์ไว้ซ้ำนี้แหละครับ ขอลงไลฟ์ไว้ซ้ำนี้ละเดี๋ยวเดินหาซื้อของกินกันครับขอบคุณทุก user ที่เข้ารับชมนะครับขอบคุณสามสิบแปด user ตอนนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆครับหรือใครเข้ามาชมย้อนหลังขอขอบคุณครับ ขอลงไลฟ์ซ้ำนี้เดี๋ยวเดินหาซื้อของกินครับสวัสดีครับ